อย่าไปอิจฉาหรือไปดูถูกใคร เพราะตัวคุณเองก็เคยเป็นมาหมดแล้วทุกอย่าง ทั้งคนที่รวยที่สุดและคนที่จนที่สุด เราทั้งหลายล้วนเกิดมานับล้านล้านชาติ เป็นจำนวนที่นับไม่ได้ เคยเกิดเป็นคนรวย คนจน ราชา ยาจก เป็นคนฉลาด เป็นคนโง่เขลา เป็นคนรูปงาม เป็นคนน่าเวทนา เคยเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก เปรต อสุรกาย หรือเป็นพรหมเป็นเทวดา เคยเป็นมาหมดแล้วทุกอย่าง ดังนั้นถ้าชาตินี้เกิดมาดี ก็ไม่ได้แปลว่าชาติหน้าเนี่ยจะดี ชาตินี้อาจจะเกิดเป็นเศรษฐี ชาติหน้าอาจจะเกิดเป็นคนอนาถา ชาตินี้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ชาติหน้าเนี่ยอาจจะเกิดเป็นเทวดาก็ได้ ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิด จงอย่าลำพองใจว่าเรานั้นดีแล้วประเสริฐแล้ว เพราะแท้จริงไม่มีใครเลยที่ดีไปกว่าใคร ทุกคนล้วนตั้งอยู่บนความสุ่มเสี่ยงทั้งสิ้น นรกเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความเร่าร้อน และเอาไว้ลงโทษดวงวิญญาณที่กระทำผิดบาป แต่พระพุทธเจ้ากลับตรัสว่า สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าขุมนรก คือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ หาคำตอบไปด้วยกันจากพระสูตรที่มีชื่อว่าปริลาหสูตรกันเถอะค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสขึ้นว่า ภิกษุทั้งหลาย นรก เป็นสถานที่ที่มีความเร่าร้อน สัตว์นรกย่อมทนทุกข์ทรมาน จากรูปที่ไม่น่าอภิรมย์ที่ตนต้องเห็นด้วยดวงตา รูปที่อยากชมก็หาไม่ได้ ถึงจะได้ยินเสียงได้ลิ้มรส ได้สูดกลิ่น ได้สัมผัสด้วยกาย หรือรู้เข้าใจด้วยการคิด แต่สิ่งที่รับรู้ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่น่าอภิรมย์ทั้งสิ้น พระภิกษุรูปหนึ่งทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีความเร่าร้อนใด และความน่ากลัวใด ที่มากไปกว่าขุมนรกอีกหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเร่าร้อนที่มากกว่า และความน่ากลัวที่มากกว่าในนรกที่เธอถามอยู่นั้นมีอยู่จริง ใครก็ตามที่ไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ คนเหล่านั้นต่างยินดีในสังขารหรือการปรุงแต่ง ซึ่งทำให้เขาเหล่านั้นเกิดความเร่าร้อนในการเกิด การแก่ การตาย การโศกเศร้า การร่ำไห้ และการคับแค้นใจ และคนเหล่านั้นย่อมไม่พ้นไปจากความทุกข์ ดังนั้นการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏแท้จริงแล้วเนี่ย น่ากลัวยิ่งกว่าขุมนรก นี่จึงเป็นสิ่งที่แสดงว่าเราอยู่ในวังวนที่น่ากลัวที่สุด และยาวนานที่สุด ในเรื่องของความรู้สึกอิจฉาก็เช่นกัน หากเรารู้เท่าทันการปรุงแต่ง รู้เท่าทันสิ่งสมมุติ คุณจะไม่อิจฉาใครเลย ถ้ามองเห็นความจริงที่ว่า ใครก็ตามไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน สุดท้ายก็เหลือแค่ขี้เถ้ากองเดียว ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ